คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจจากสัญชาติเวียดนามกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับรถที่มีนามว่า VinFast VF e34 ซึ่งเป็นรถ SUV พลังงานไฟฟ้าพร้อมขับเคลื่อนได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง VF e34 คือ 1 ใน 3 รุ่นของรถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่ VinFast เตรียมส่งไปทำตลาดภายในปลายปีนี้ ซึ่งตัวรถนั้นจะมีขนาดเล็ก ในบ้านเราก็จะเป็นจำพวก Honda HR-V Mazda CX-30 และ Toyota CHR โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 1,793 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 4,300 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,613 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ 2,611 มิลลิเมตร สำหรับการดีไซน์ภายนอกตัวรถนั้นมีความโฉบเฉี่ยวสวยงาม และความโดดเด่นของหลอดไฟหน้า LED รูปทรงตัว V พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว สีทูโทน ไฟท้ายเป็นหลอดไฟ LED พร้อมอักษรคำว่า VinFast ที่ฝากระโปรงหลัง ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 147 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 242 นิวตันเมตร สามารถทำระยะทางที่ไกลสูงสุดอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยมาตรฐาน NEDC พร้อมรับรองระบบการชาร์จเร็ว เพียงแค่ใช้เวลาในการชาร์จ 15 นาทีเท่านั้น ก็จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 180 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่าย และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอล ภายในห้องโดยสารนั้นรับรองได้ถึง 5 ที่นั่ง และมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการผู้ช่วย AI สามารถเรียนรู้และจดจำข้อมูลต่างๆ เพื่อให้การใช้งานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แถมยังอัปเกรดระบบการทำงานต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ได้อีกด้วยสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้า VinFast VF e34 คันนี้ ราคาเสนอขายที่ประเทศเวียดนามนั้น เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 938,000 บาท แต่สำหรับลูกค้าที่สนใจจองก่อนภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้จะได้ราคาพิเศษเพียงประมาณ 800,000 บาทเท่านั้น ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ที่มีระบบในการชาร์จเร็วใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น ก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสัญชาติเวียดนาม VinFast VF e34 ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ